คุณคุณพกนะคะ เป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพเยอะมาก
ครับ
ปัจจุบันก็ยังหาหมอประจำตัวนะคะ เป็นตั้งแต่ในเรื่องของความดันสูง
อืม
โดยเฉพาะปีปีที่ผ่านมาจะสูงมาก
ปีล่าสุดนี่จะสูงมาก
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเรื่องของเก๊าท์
ครับ อือฮึ
แล้วก็ต่อมลูกหมากโต แล้วก็การดีขึ้น เพราะว่าใช้ในเรื่องของธรรมชาติบำบัด
ครับ ชาติบำบัด
เลยอยากอยู่มันคืออะไร
ครับ ก็ธรรมชาติบำบัดที่คนไทยรู้จักกันเนี่ยนะครับ จะมีอยู่แค่หกอย่างครับ มีอาหารดี อากาศดี มีน้ำนะครับ มีโดนแสงแดดยามเช้า ท่านั่ง ท่ายืนเนี่ย แรงโน้มถ่วงเนี่ยต้องอยู่ในท่าที่มันไม่เมื่อย แล้วก็ทำจิตใจให้ดี ผ่อนคลายไม่เครียด แต่มันจะมีอย่างที่เจ็ดเนี่ยแหละครับ ที่เขามีผลในสหรัฐกับจีนก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโลก หรือว่าภาษาย่อก็เรียก PEMF ครับ Pulse Electromagnetic Field ที่เอามาใช้บำบัดในครั้งนี้
ค่ะ แล้วคลื่น PEMF อะค่ะ มันไปช่วยในร่างกายเรายังไง
PEMF หรือว่าคลื่นไฟฟ้าที่สั่นเป็นจังหวะจังหวะเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก ความถี่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ เฮิรตซ์เนี่ยนะครับ เป็นความถี่ที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับคลื่นมือถือที่ความถี่ถึงพันล้านเฮิรตซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตรงกับจังหวะความถี่ของเซลล์ในร่างกายเราพอดี พอมันเข้าไปแล้วพอมันเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงต่างๆที่จับตัวเป็นก้อนเนี่ยนะครับ แตกกระจายแล้วก็ ขนลำเลียงสารอาหารและออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ได้ทั่วเต็มที่ครับ แล้วพอไปถึงเซลล์ได้เต็มที่แล้วเนี่ยพอเซลล์รับสารอาหารแล้วเนี่ยไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์ นะครับ ก็จะเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้เป็น เอ ที พี หรือเป็นพลังงาน ให้เซลล์ไปได้ใช้ในกิจกรรมของเซลล์มีพลังงานมากขึ้น พอเซลล์มีกิจกรรมต่างๆเกิดของเสียขึ้นมาเนี่ย ของเสียเหล่านั้นก็จะถูกส่งไปยังเลือดดำ ซึ่งก็สามารถเคลื่อนได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ด้วยคลื่นความเคลื่อนกระตุ้นเนี่ย เลือดดำก็จะนำของเสียเหล่านั้นนะครับ ไปขับออกจากร่างกาย ถ้าเลือดดำที่อยู่ใกล้ผิวหนังก็ขับออกทางเหงื่อครับ ขับทางเหงื่อ ถ้าเลือดดำที่อยู่ในตัวก็ขับออกทางไต ครับ ก็เป็นปัสสาวะ ส่วนที่เป็นอากาศก็ไปที่ปอด แล้วก็ขับออกมาทางหายใจออก
แล้วอย่างคุณพกอะค่ะ
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของความดัน
ครับ
มากี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ มาหลายปีน่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วไปตรวจหลอดเลือดเป็นไงบ้าง
อ๋อหลอดเลือดเนี่ยไม่
แล้ว
ที่ผ่านมาก็จะตรวจแค่ความดันเรารู้จักแค่นั้น แต่ว่าเพิ่งไม่นานมาเนี้ย ไปประมาณเดือนที่แล้วไปเจอเพื่อน อ่า เพิ่งรู้จัก แล้วเขาก็ ทำอยู่ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วเขาก็เลยเอาเครื่องวัดอายุหลอดเลือดมาลองวัดนะครับ เป็นเครื่องหนีบนิ้ว แล้วก็วัดออกมาเนี่ยปรากฏว่าความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับ สองหน่วยจากร้อยหน่วย คือเป็นความยืดหยุ่นที่แย่มากระดับ เรียกว่าใกล้เคียง เยอะกว่าคนชราอายุเกิน แปดสิบ ปีอีกครับ
ก็เลยมีผลต่อในเรื่องของความดันด้วยไหม
ใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเข้าใจเป็นแค่ว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยอ่ามันมันเล็กแล้วมันก็มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างในหลอดเลือดเหมือนสายยางมีของไปขวางเนี่ยนะครับเราขยายมันซะนะครับก็กินยาขยายหลอดเลือดหรือไม่ก็กินสมุนไพรขยายหลอดเลือดอะไรเนี่ยนะครับแล้วหรือก็อ่าเคลียร์สิ่งสกปรกที่ขวางเนี่ยออกมาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
ค่ะ
ปรากฏว่ามันใช้ได้กับหลอดเลือดที่ไม่แข็งนะครับหลอดเลือดที่ยืดหยุ่นที่มันอ่อนตัวตามพอมันเคลียร์แล้วมันก็จะโล่งได้แต่ถ้าหลอดเลือดที่แข็งไม่ยืดหยุ่นเนี่ยเวลามันเปลี่ยนเส้นทางมันจะบิดงอพับเลยนึกถึงสายยางที่ไม่ที่แข็งที่บ้านนะครับพับน้ำก็จะแบบโดนดันยังไงก็ไปยากนะครับต้องเพิ่มความดันก๊อกเนี่ยครับ
อืม ค่ะ มาเจอปัญหาในเรื่องของเลือดแข็งนะคะ
อือฮึ
ไม่ยืดหยุ่นแล้วยังมีปัญหาในเรื่องของเก๊าท์และต่อมลูกหมากโตสองตัวเนี้ยค่ะมันมีความสัมพันธ์ยังไงที่ทำให้ความดันของเรามันไม่ลงแล้วก็มาใช้คลื่น
อือฮึ ครับ
PEMF แล้วมันดีขึ้นยังไง
ก็จริงๆแล้วความดันเป็นมาหลายปีส่วนเกาต์กับต่อมลูกหมากเนี่ยเพิ่งจะเป็นต้นปีนี้แหละครับน่าจะเป็นเพราะว่าความเสื่อมของอวัยวะมันส่วนหลอดเลือดเพิ่งจะมาเจอเมื่อเดือนที่แล้วฮะแต่ก่อนนี้ไม่รู้นะครับสาม สามโรคนี้ความดันต่อมลูกหมากเกาต์เนี่ยสัมพันธ์กันอย่างยิ่งเลยครับคอยที่จะกันไม่ให้คนเราหายดีเพราะว่าความดันเนี่ยหลักการของเขาต้องบอกว่าต้องพยายามออกกำลังกายพยายามพักผ่อนให้เยอะๆเพียงพอต่อไปเป็นความดันแล้วดันมาเป็นเกาต์ออกกำลังเป็นไงครับวิ่งแล้วก็เจ็บข้อเท้าวิ่งต่อไม่ได้แล้วครับวิ่งต่อไม่ได้ก็ได้แต่ออกกำลังเบาๆเหยียดยืดโยคงโยคะไปแต่มันก็ไม่เหมือนออกหนักๆที่มีเหงื่อออกนะครับหรือหรือถ้าเป็นความดันให้พักผ่อนนะครับพอเป็นต่อมลูกหมากลุกขึ้นมาฉี่กลางดึก สามสี่ รอบอ่าพอมาฉี่แล้วแถมยังนอนพลิกตัวไม่ได้อีกทำให้แบบอันนี้ตื่นแล้วนอนไม่ได้แล้วครับมันก็เลยยิ่งพักผ่อนไม่ได้พอพักผ่อนไม่ได้ก็ความดันก็ไม่หายเกาต์กับต่อมลูกหมากก็ยิ่งทวีนะครับเป็นสามโรคสกัดดาวรุ่งของคนที่จะหายเลยครับ
อืมแล้วพอหลังจากที่มาใช้คลื่น PEMF อะค่ะบำบัดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ปรากฏว่าสามารถนอนตะแคงได้นะครับตั้งแต่ใช้ในวันแรกๆแต่ตอนนี้ยังไม่สังเกตแต่มารู้สึกตัวอีกทีอุ๊ยตื่นมาในท่ากระแทะตะแคงเฮ้ยเรานอนได้แล้วแสดงว่าพอเวลาเราหลับเนี่ยเราก็จะหลับลึกกลไกการซ่อมตัวเองของเราก็ทำงานนะครับและอย่างเวลาลุกขึ้นมาฉี่เนี่ยมันยังมันยังคงลุกขึ้นมาฉี่อยู่ลดลงไปนิดนึงอาจจะเรียกว่ามองมองไม่ออกนี่นะครับแต่เวลามาหลับใหม่ก็หลับสบายนะครับไม่แบบว่านอนไม่หลับแล้วลุกขึ้นมาแล้วนอนไม่หลับไม่เป็นนะครับก็หลับสบายนะครับไม่ว่าจะลุกมา สองสาม รอบก็ยังหลับได้
ค่ะ
นะครับเกาการปวดขาก็ดีขึ้นนะครับจากเคยปวดหลายวัน
อืมค่ะ
นะครับบางช่วงถ้าปวดหนักเดินกระเพกแต่ว่าน้อยส่วนใหญ่จะแบบมีอาการบวมขึ้นมาแต่ครั้งนี้จะแทบไม่ค่อยบวมแล้วครับไม่บวมแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าเดินมีบางช่วงเผลอไปวิ่งโดยไม่รู้ตัววิ่งวิ่งไปธุระเร็วๆนะครับวิ่งไปอ้าววิ่งเราวิ่งสบายเฉยเลยอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูข้อเท้าเอ้ยก็ปกติอยู่นะครับก็คือไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าร่างกายรักษาตัวเอง
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ด้วยสภาพที่เตรียมความพร้อมทุกอย่างให้ร่างกาย
ค่ะ
ใช้รักษาตัวเองครับ
ใช่ค่ะยาเราก็จะทานน้อยลงเนาะเพราะว่ายามันเป็นการรักษาโรคถ้าทานต่อเนื่องมันก็มีผล
ครับ อ่าแต่ก็ต้องรอหมอเขาสั่งนะฮะคงคงไปเอาเองออกเองไม่ได้ครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ